กินข้าวอิ่มแล้วเป็นง่วงๆอะ กำลังจะเคลิ้มหลับพอดีผ้าปั่นเสร็จแล้ว ก็เลยไปตากผ้าเมื่อกี้ปีนไปตากผ้าแล้วมื้อนี้ก็เลยแบบว่านึกได้จะมาเว้าเรื่องลิปสติก อันนี้ของ BSC อันนี้เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์อะเนาะซื้อจากในห้างอะเนาะเป็นเคาน์เตอร์เนี่ย ก็จิทาแล้วเนี่ยหมดแล้วด้วยนะหมดแล้วจะมาเว้าเรื่องลิปสติกให้ฟัง สีชอบสีเนี่ย ชอบทาปากแดง คือหน้านี่บ่ทาแป้งนะ ที่มันดูดีที่มันอันนี้ก็คือฟิลเตอร์ล่ะฟิลเตอร์ของ TikTok จั่งซี้นะ เออ จริงๆหน้าก็เหี่ยวหน้าก็เฒ่าหั้นล่ะ แต่ว่าเราใช้ฟิลเตอร์เอาจั่งซี้นะ เออ เป็นหยังรับบ่ได้ติรับเจ้าของบ่ได้ <laughs> ถ่ายคลิปถ่ายรูปมันก็ของามแหน่น่ะเนาะจักหน่อยหนึ่งบ่ได้สิมานั่งเฒ่าติ๊บๆอยู่อะมาเว้าเรื่องลิปสติกดีกว่า เว้าเรื่องลิปสติกนะคะ อันนี้เป็นของ BSC อันนี้เป็นสี P5 P โปแลนด์ P5 ทาแล้วก็จะประมาณนี้แหละ แต่ว่าถึงกับแบบว่านี่ มันบ่ได้แห้ง มันอาจจะออกมันจะออกเน้นแบบบำรุงผิวปาก อันนี้ของเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ BSC แท่งนี้จำบ่ได้ว่าซื้อประมาณ700หรือ800จำบ่ได้นี่ล่ะ หลายร้อยอยู่จั่งซี้นะ คือจำบ่ได้ซื้อมา น่าจะได้ปีหนึ่งแล้วมั้ง เพราะว่ามันมีหลายอัน มันมีหลายอัน ที่บ่แม่นยี่ห้อนี้นะ เป็นลิปสติกตัวอื่นมีหลายอันจั่งซี้นะ เป็นคนที่ใช้ลิปสติกแบบว่าแพงแหน่ ราคาแพงแหน่จักหน่อย หลักประมาณ200 300ขึ้นไปจั่งซี้นะจะซื้อลิปสติกนะ เป็นหยังคือซื้อลิปสติกแพง บางคนว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อแบบถูกๆแท่งละ50 60หรือ20บาทในตลาดนัดก็มีอิหยังซี้นะ อันนี้ส่วนตัวนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะ อันนี้คือแบบว่าที่ใช้แพงๆนี่เพราะว่า เราคิดว่าส่วนผสมหรือว่าอิหยังที่ผลิตภัณฑ์เขาของเขาอะ มันจะมีคุณภาพส่วนผสมมันก็จะเป็นแบบว่าดีแหน่จักหน่อย เพราะว่าลิปสติกเนี่ย คือมันทาปาก ทาปากแล้วเวลาเรากินอิหยังเข้าไปกินน้ำหรือว่ากินอาหารเนี่ย มันก็ต้องติดอาหารติดปากแล้วมันก็ต้องลงท้องเราไปอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วจั่งซี้นะเราก็เลยส่วนตัวเราก็เลยคิดว่าใช้ของแพงแหน่จักหน่อยมันก็สิดีต่อแบบว่ามันก็สิ บ่อันตรายมากจั่งซี้นะ มันบ่แม่นว่ามันบ่อันตรายนะ แต่ว่ามันก็อาจสิอันตรายน้อยกว่าหรือเปล่าก็บ่รู้แต่ว่าส่วนตัวคิดแบบนี้นะว่าเราใช้ของแพงแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ ถ้าเป็นของแบบว่าในตลาดในอิหยังจั่งซี้เราก็บ่เคยซื้อใช้นะ แต่เหมือนเราเคยแบบลองแบบลองใช้แล้วเห็นคนอื่นซื้อแล้วก็เลยขอลองแบบว่าบ่ได้เอาทาจั่งซี้เลยนะเราก็จะใช้มือถ้าลองของคนอื่นเราสิบ่ทาปากเราสิเอาแบบเนี้ย ลองจั่งซี้นะลองทาจั่งซี้นะ ปากแตกปากแห้งปาก แบบแพ้น่ะ แพ้ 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 ก็เลยบ่ใช้ โดยจริงๆก็บ่เคยใช้ดอก ถ้าจะซื้อให้ซื้อในตลาดนัด ไอ้แท่งละ 20 บาท 50 บาท 60 บาท ในตลาดนัดนี่คือบ่เอาเลย บ่ซื้อเลย บ่ใช้ บ่ใช้ของครีมหรือเครื่องสำอางหรือ เนี่ย ตลาดนัดจะบ่ซื้อ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราเป็นคนย้านแหม เป็นคนขี้ย้านจั่งซี้นะ ของตลาดนัด เราจะซื้อในห้างหรือในร้านวสันต์หรือในอิหยังที่มันห้าง แล้วก็เป็นของแบรนด์ ของเคาน์เตอร์แบรนด์ ของแบรนด์เขาที่ว่าเป็นโฆษณาอิหยังประมาณเนี้ย เป็นแบรนด์เลยเถาะ เอาเถาะ เป็นแบรนด์ เพราะว่าเราบ่ได้ซื้อแบบว่า อันนี้ซื้อตอนมันลดราคา มันจัดโปร แล้วอีกอย่างหนึ่งคือของพวกเนี้ยมัน ถ้าทาแล้วมันก็บ่ได้เบิดเร็วอะ มันแบบว่า มันก็บ่ได้เบิดเร็ว แต่เคยใช้แบบของส่วนมากอะจะเป็นของเคาน์เตอร์แบรนด์อะ เป็นคนแบบนี้ เป็นคนที่ใช้แต่ของแบบจั่งซี้ บ่กล้าใช้ของตลาดนัด เราเป็นคนขี้ย้าน เป็นคนขี้ย้านแบบว่าของ ยอมใช้แบบว่าแพง แต่ว่า เซฟเจ้าของจั่งซี้นะ เป็นคนแบบนั้น แบบ คือว่าติดแบรนด์หรือเปล่าก็บ่รู้อะ เป็นคนแบบบ่กล้าใช้ของที่มันอันเนี้ย ย้านอีหลี ย้านอีหลี แต่บ่ได้แบบว่ามีเงินค่อยซื้อ แต่บ่ได้บอกว่าบ่มีเงินสิกินข้าว แต่ก็ไปซื้อของพวกอันนี้ มันก็บ่แม่นจั่งซี้นะ ก็ช่วงมีเงินเราก็ซื้อแท่งหนึ่งมันก็ใช้ได้นานจั่งซี้นะ ก็ใช้ได้นานจั่งซี้นะ ก็ส่วนมากก็ซื้อตอนที่มันลดราคา มันมีโปรโมชัน มีอันเนี้ย จะซื้อแบบนั้นมากกว่า เหมือนอันนี้เสื้อปูเวศ อันนี้จับเนื้อผ้าแล้วผ้ามันดี ตัวนี้ 350 บาท อันนี้ซื้ออยู่วัดจุฬามณีนะ ปกติจะบ่ค่อยซื้อเสื้อผ้าตลาดนัดบ่ ก็ซื้ออยู่แต่ว่าน้อยมากที่จะซื้อเสื้อผ้าในตลาดนัดอิหยังซี้นะ เพราะว่าเราจะจับเบิ่งผ้า อย่างสมมุติว่าผ้ายืดจั่งซี้ ถ้ามันแข็ง ถ้ามันหนา เราก็จะบ่ใส่ เราก็จะใส่เป็นเสื้อแบรนด์ เสื้อในห้าง เสื้อในห้าง เสื้อในห้างมันลดราคา บางทีก็ของ A to Z เนี่ย ตัวละ 100 กว่าบาท 200 จั่งซี้ แล้วก็ใส่ได้ทน แต่เป็นคนแบบจั่งซี้มากกว่า เวลาซื้อ ถามว่าซื้อของตลาดนัดบ่ ซื้อของตลาดนัดก็ซื้ออยู่ แต่ว่าน้อย ถ้าเลือกได้ ถ้าไปย่างห้างก็ไปซื้อของที่มันเซลลดราคาจั่งซี้นะ จับเนื้อผ้าก่อน เนื้อผ้ามันใส่ดีก็จะใส่ดี อย่างสมมุติว่ากางเกงอะ เราไปซื้อเสื้อในนี่ ในห้างแหละ ไปซื้อ ส่วนมากเสื้อผ้าเราก็จะซื้อในห้าง อันนี้ก็ซื้อในห้าง ผ้ามันก็สิดี มันลดราคาเหลือตกเหลือละ100กว่าบาท200จั่งซี้ จะซื้อในห้างมากแบบมีมากกว่าจั่งซี้นะ เซลมันหยังจั่งซี้นะ เสื้อผ้าคือกันซื้อของในห้าง เบิ่งผ้าก่อนจั่งซี้เนื้อผ้าก่อนคุณภาพก่อนแล้วก็สิ่งสำคัญ 50% 70% ประมาณนั้น ถึงจะใส่ของแบรนด์เนมแต่ว่าบ่ได้แบบว่าบ่แม่นแบบว่าแพงๆจั่งซี้นะเราในห้างเขาก็สิจัดโปรอยู่แล้วจั่งซี้นะก็จะซื้อแบบประมาณนั้นมากกว่าเหมือนมันติดมาตั้งแต่สมัยไปเรียนปวส. จบม.6 ไปเรียนปวส.ไปเรียนเทคโนแล้วนี้เรามีห้างเราไปย่างห้าง ไปย่างในห้างแต่ก่อนมันมีสิเป็นห้างแฟรี่แฟรี่อยู่ขอนแก่นจั่งซี้นะแต่มันบ่ทันได้มีเซ็นทรัลนะมันจะเป็นห้างแฟรี่ ใช่ไหมถ้าจำบ่ผิด <laughs> ไปซื้อเสื้อผ้าห้างของ MAC ของ Lee อิหยังประมาณเนี้ยเป็นของแบรนด์อะแล้วมันลดราคาเสื้อตัวละ300กว่าบาทตัวเสื้อยืดนะตัวละ200 300ตอนนั้นน่ะ จะซื้อแบบนั้นมากกว่าซื้อแบบว่าบ่ได้ซื้อทุกมื้อบ่ได้ซื้อทุกเดือนนานๆเราจะไปซื้อเที่ยหนึ่งจั่งซี้นะ เรียนหนังสือก็จะใส่เสื้อแบบ จะใส่เสื้อดีแหน่จักหน่อยแต่ว่าผ้าดีก็คือแบบยอมแล้วก็บ่ซื้อของตลาดนัดแบบว่าตัวละ100ตัวละ50 60ตัวละ100จั่งซี้นะแล้วเอามาใส่แป๊บเดียวมันก็เบื่อมันก็อันเนี้ย มันก็ย้วยก็เลยตัดสินใจซื้อแบบว่าตัวละ200อุ๊ยเมื่อ <laughs> 20 <laughs> บ่อยากบอกเลยเมื่อ20เกือบ30ปีที่แล้วตอนนั้นมันก็ยังแบบว่า200 300ก็ยังก็ถือว่าแพงอยู่เราก็ยอมซื้อนะเราก็เป็นคนแบบเนี้ยเราเป็นคนแบบติด แบรนด์เหมือนชุดชั้นในคือกันชุดชั้นในเราก็จะใส่ของ Wacoal ของ Sabina ของแบรนด์ไปเลยจั่งซี้นะ เพราะว่าซื้อตามตลาดนัดแล้วมาใส่แล้วถูกๆอะ บ่แม่นว่าบ่ซื้อนะ <laughs> ซื้อมาใส่แล้วบัดนี้มันบ่โอเคมันใส่บ่สบายมันบ่ดีมันบ่ดีเลยอะส่วนตัวนะส่วนตัว <laughs> เดี๋ยวหาว่า คือสำหรับเราเรารู้สึกใส่แล้วบ่สบายตัวจั่งซี้นะแต่สำหรับเราอะเรามาใส่ของ Wacoal Sabina บางรุ่นจั่งซี้นะ ก็จะซื้อมาใส่แบบนั้นมากกว่าจั่งซี้นะอันนี้คือเล่าสู่กันฟังส่วนตัวนะส่วนตัวคือแบบ ตลาดนัดบ่แม่นว่าบ่ดีก็ดีทุกอยู่แต่ว่าเราก็เลือกเอาจั่งซี้นะบ่แม่นว่าเราบ่ใช้ของตลาดนัดแต่ว่า เสื้อในกางเกงในเราก็ซื้อตามตลาดนัดอยู่เราใส่แล้วเราบ่ชอบเราก็ไปซื้อในห้างของ Wacoal จั่งซี้จั่งเสื้อชั้นในนี่มันใส่ได้หลายหลายปี แต่ว่าเราสิซื้อทุกปี อันเก่าเราก็จะทยอยโละโละโละออกจั่งซี้นะ เฮาจะซื้อ มันลดราคาเหมือนเดิม ลดราคาค่อยซื้อจั่งซี้นะ แพงๆ เราก็บ่ซื้อ แพงหลายเราก็บ่ซื้อจั่งซี้นะ เราเอาตอนที่มันเซลจั่งซี้นะ ลดราคาแล้วก็ใส่สบาย ใส่ดี ถ้าไปซื้อมาตลาดนัดแล้วมันแข็ง ตรงนี้มันก็จะบ่ยืด มันก็จะแข็งนะ เสื้อในอะนะ มันจะแข็ง ข้างๆ มันจะแข็ง โครงน่ะแข็งมากเลย เป็นคนที่มักใส่เสื้อในที่มีโค